สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะพาทุกคนมาชมบรรยากาศของที่พักหาดเขาตะเกียบ อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์กันนะครับ วันนี้ผมมาเที่ยวพักผ่อนกับครอบครัวพร้อมน้องหมาอีกหนึ่งตัว โรงแรม Kocchira ซึ่งเป็นที่พักสไตล์โมเดิร์นนะครับ ที่โรงแรมมีบริการจักรยานให้ขี่ด้วยครับ ผมมาดูบริเวณล็อบบี้ มีร้านกับกาแฟบริการให้ด้วย ที่นี้เขามีเวิร์กช็อปแต่งหน้าเค้กกันด้วยนะครับ เดี๋ยวผมกับน้องชายชื่อต้นน้ำจะมาแต่งเค้กกัน อันนี้มีค่าบริการเพิ่มเติมราคาไม่แพง เขาจะให้เราเลือกสีหน้าเค้กก่อนว่าเอาว่าจะเอาสีอะไรบ้าง ถ้าแต่งหน้าเค้กเสร็จแล้วก็ห่อไปกินต่อได้ครับ อันนี้เป็นบริเวณโดยรอบของสระว่ายน้ำ ส่วนทางเดินนี้ก็จะทะลุไปด้านล่างลานจอดรถ ถ้าเราเดินไปตรงข้ามของโรงแรม เราจะเจอเซเว่นทันทีเลย สะดวกมากๆ บริเวณที่ผมพักเป็นเขาตะเกียบ ก็อาจจะมีลิงที่อาศัยอยู่ในบริเวณนี้ด้วย แต่ไม่เยอะนะครับ เรามาดูโรงแรมในห้องพักกันดีกว่า ห้องนี้เป็นแบบ Family Room พักได้ถึง สี่ถึงหก คน มีสองชั้นนำสัตว์เลี้ยงเข้าได้นะครับ เสียค่าบริการเพิ่ม ห้าร้อย บาท ห้องโถงก็มีโซฟา มีทีวี ก็มีเตียงใหญ่สองคน ด้านหลังของเตียงจะเป็นโต๊ะเครื่องแป้ง แล้วก็ตู้เสื้อผ้า อีกด้านก็จะเป็นห้องน้ำ ห้องส้วม ค่อนข้างใหญ่เลยครับ แบ่งพื้นที่เป็นสัดส่วน ด้านล่างเป็นที่อาบน้ำ มีฝักบัว แล้วก็อ่างแช่น้ำด้วยครับ ด้านบนจะโปร่งแสง ชมบรรยากาศในชั้นสองกันว่าเป็นยังไง จะมีบันไดค่อนข้างสูง เพื่อนๆต้องค่อยๆเดินนะครับ ถ้าจะนอนกันห้าคนก็นอนกันได้นะครับ ข้างบนมีห้องน้ำและห้องส้วม อีกห้องนะครับ ไม่ใหญ่เท่าชั้นล่าง แต่ก็โปร่งโล่งดีเลยครับ ตอนเย็นผมก็มากินข้าวเย็นกันที่ริมหาดเขาตะเกียบ ซึ่งอยู่ใกล้ๆกับที่พัก ขับรถออกมาแค่สิบนาทีก็ถึงชื่อร้าน ครัวคุณเปิ้ล ราคาไม่แพงเกินไป อาหารจานค่อนข้างใหญ่ครับ รสชาติถูกปากกินกันอิ่มมากๆ กินเสร็จก็เดินลงหาดได้เลยครับ ตอนเช้าวันรุ่งขึ้นเวลาประมาณแปดโมง ผมก็มาชมบรรยากาศริมหาดเขาตะเกียบ เงียบมากๆครับ ผมมาอีกฝั่งของเขาตะเกียบไม่ใช่จุดเดิมที่ไปเมื่อตอนเย็น ผมเช่าเปลริมหาดด้วย นั่งได้ทั้งวันตัวละหนึ่งร้อยบาท บรรยากาศค่อนข้างเย็นเลยครับ ถ้าดูจากขนของหมาก็จะเห็นเลยว่าลมแรงมากๆครับ กลับจากชายหาดเราก็มากินอาหารเช้ากัน อาหารเช้าจะรวมอยู่ในค่าที่พักด้วยครับ มีให้เลือกเป็นชุดอเมริกันเบรกฟาสต์หรือข้าวต้ม น้องชายเลือกข้าวต้มครับ กินอาหารเช้าเสร็จ น้องชายของผมก็เล่นในในสระว่ายน้ำ เป็นสระที่ไม่ลึกนะครับ เด็กสามารถเล่นได้สบาย สรุปโดยรวมที่ผมไปเที่ยวกับครอบครัวที่หัวหินในครั้งนี้มีความสุขมากๆครับ ที่พักถูกใจสะดวกสบาย อาหารการกินอร่อย บรรยากาศโดยรวมก็เงียบสบายเป็นส่วนตัว ถ้ามีโอกาสผมก็อยากมาที่หัวหินนี้อีกครับ ขอบคุณครับ